สวัสดีครับเจ้าเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับรอบคัดเลือกรอบแรกนัดที่สองนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างอิลเวสครับทีมจากฟินแลนด์เจ้าถิ่นนะครับจะเจอกับชัคตาร์โดเนตส์ครับที่มาจากยูเครนครับเกมแรกครับถือว่าเป็นเกมที่ อิลเวสพลาดมากทีเดียวครับบุกไปเจอกับชัคตาร์โดเนตส์และโดเนตส์ถล่มมาถึงหกประตูต่อศูนย์ครับเรียกว่าเข้ารอบไปแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ครับว่าได้ครับสำหรับชัคตาร์โดเนตส์แต่เกมนี้น่าสนใจตรงที่ว่าทางด้าน อิลเวสมีโอกาสที่เล่นในบ้านครับต้องดูว่าพวกเขาจะเรียกว่าปลุกใจกันได้มากน้อยแค่ไหนครับในการที่จะเอาชนะทางด้านชัคตาร์ได้บ้างในเกมนี้ครับส่วนชัคตาร์โดเนตส์ก็เชื่อว่ามาชุดใหญ่แน่นอนครับแม้ว่าจะนำห่างนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องการที่จะพลาดง่ายๆครับกับเกมที่สองนะครับคู่นี้ก็มองว่าจะเป็นเกมที่ทางด้านของเอลเวสก็ต้องพยายามบุกเข้าใส่นะครับแต่ว่าชัคตาร์โดเนตส์เองก็เล่นสบายกว่าเยอะนะครับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับนั่นเองครับแล้วก็ดีไม่ดีนี่อาจจะสวนได้หลายประตูด้วยซ้ำครับวันนี้ครับเชื่อว่าเป็นเกมเปิดครับโดยชัคตาร์โดเนตด้วยโจทย์ที่มีอยู่นะครับเชื่อว่าชัคตาร์โดเนตจะชนะอิลเวสได้ตามโจทย์นะครับนอกจากนั้นเกมนี้ก็น่าจะเกมที่มีการยิงประตูกันเยอะด้วยครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับก็ขอเลือกชัคตาร์โดเนตส์ครับว่าจะบุกมาถล่มอิลเวสได้ครับในวันนี้ครับ